จังหวัดเพชรบุรี ผู้ใหญ่บ้านนครปฐม ขับรถมาเช่าเรือ ดิ่งลงทะเลชะอำเพชรบุรี ล่าสุดเจ้าหน้าที่ออกระดมค้นหาแต่ยังไม่พบร่าง ผู้ใหญ่บ้านตำบลลำเหยจังหวัดนครปฐม ถอดเสื้อชูชีพ กระโดดลงน้ำระหว่างเล่นเรือล่าแบบโซฟา จมหายในทะเลพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เจ้าหน้าที่เร่งระดมค้นหา แต่ถึงขณะนี้ยังไม่พบร่าง เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานที่ผ่านมาที่ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง เพชรบุรี ได้รับแจ้งว่ามีบุคคลตกน้ำและสูญหายในทะเลพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงได้ประสานกรมเจ้าท่าและมูลนิธิสว่างสรรเพชยธรรมสถาน พร้อมฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมืองชะอำร่วมค้นหาผู้สูญหาย จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชะอำทราบว่า ผู้สูญหายคือนายสิทธิโชค พันผาอายุประมาณ ห้าสิบ ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสาม ตำบลลำเหย อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม และจากการสอบสวนทราบว่านายสิทธิโชคได้มาจอดรถโตโยต้ายาริสสีขาวหมายเลขทะเบียน กรหกหกหกเจ็ด นครปฐม ไว้ที่เตียงผ้าใบหมายเลขสี่ ริมชายหาดชะอำ และได้เช่าเรือลากแบบโซฟาลงไปเล่นในทะเล ต่อมาทราบว่าได้ถอดเสื้อชูชีพแล้วกระโดดลงไปในน้ำทะเลจมหายไป นักท่องเที่ยวชายคนหนึ่ง ซึ่งได้พบกับนายสิทธิโชคขณะที่อยู่บนฝั่งได้เล่าว่า เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีได้เห็นนายสิทธิโชค ขับรถยนต์โตโยต้าสีขาวมาจอด และลงมานั่งในเตียงผ้าใบใกล้ๆกับตน พร้อมระบุว่านายสิทธิโชคมีหน้าตาเคร่งเครียด และทั้งคุยโทรศัพท์และแชทไลน์อยู่เป็นเวลานาน จากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย มาทราบข่าวอีกครั้งเมื่อทราบว่านายสิทธิโชคถอดเสื้อชูชีพกระโดดจมหายลงในทะเล ในขณะที่พี่ชายของนายสิทธิโชคได้เปิดเผยว่า น้องชายได้หายมาตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา โดยไม่มีใครรู้ว่าไปที่ใดจนกระทั่งมาถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา นายสิทธิโชคได้โทรไปหาพร้อมส่งตำแหน่งให้พี่ชายทราบว่าอยู่ริมชายหาดอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พี่ชายจึงขับรถจากนครปฐมมาตามหาน้องด้วยความห่วงใย เพราะนายสิทธิโชคบ่นเรื่องจะทำร้ายตัวเอง พร้อมสั่งเสียเรื่องทรัพย์สินต่างๆให้ฟัง แต่เมื่อมาถึงชะอำจึงได้ทราบว่านายสิทธิโชคกระโดดลงจากเรือจมหายไป ทั้งนี้ตั้งแต่เมื่อทราบข่าว ว่ามีบุคคลตกน้ำสูญหายในทะเลทางด้านกรมเจ้าท่าได้ร่วมกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองชะอำ พร้อมอาสาสมัครมูลนิธิสรรเพชยธรรมสถานได้ร่วมกันค้นหาอย่างต่อเนื่อง ทั้งช่วงกลางคืนและช่วงเช้า แต่ก็ยังไม่พบร่างผู้ใหญ่บ้านคนที่สูญหาย แต่หากมีความคืบหน้า ทีมข่าวจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ นิวยี่สิบสี่ กสิพล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน